นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราน่ะจะเป็น เขาเรียกว่าเขาพับผ้าเป็นโค้งพับผ้าเลยนะครับ ตรงเนี้ย3โค้งติดกันเลย ระยะทางลง6 กิโลเมตรนะครับ
แต่ก็ไม่เจอทางออกแต่ดันไปเจอคนที่มีรูปร่างเหมือนคนแต่หัวเป็นหมูที่เหลือ
นี่สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อเกลือนะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ นี่ที่รถจอดเยอะที่เราเห็นเนี่ยคือตรงบ่อเกลือเลยนะครับเขาจอดรถแล้วก็ลงไปซื้อ ของฝากซื้อนู่นซื้อนี่กัน แล้วทีนี้วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทางเส้นนี้นะครับ ทางหลวง เส้น 1256 นะครับ ไปทาง ดอยภูคา เดี๋ยวเราจะกลับ ไปตัวเมืองน่านนะครับ เดี๋ยวเส้นนี้เรายังไม่เคยผ่านยังไม่เคยไปเลย เดี๋ยวจะลองผ่านทางนี้ดูนะครับ เดี๋ยวมีจุดตรงไหนอันตรายจุดโค้งตรงไหนน่าสนใจ เดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้พอเราเริ่มเข้ามาเนี่ยเหมือนเขากำลังก่อสร้างถนนนะครับ วันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็น วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 เดือนธันวานะครับ 2565 เดี๋ยวถนนเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ แต่ได้ข่าวว่ามันค่อนข้างชันมากเลยทางเส้นเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ตอนนี้พอเราผ่านบ่อเกลือมานิดนึงก็เป็นขึ้นทางเป็นทางขึ้นทางชันขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นแบบยาวๆไปเลยอ่ะ แต่ถนนก็โอเคอยู่นะครับ ถนนสภาพผิวจราจรก็โอเคอยู่ดีอยู่นะครับ นี่แบบขึ้นทางชัน โอ้นี่โค้งนี้แบบหักศอกเลยอ่ะ นี่ครับ ต้องเลี้ยงรอบเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รถก็อยู่ 2,000 รอบเองนะครับ ขับช้าๆเรื่อยๆ เกาะกลุ่มกันไปอยู่นะครับ ทางนี้เขาบอกว่าเป็น ทางไป อุทยานแห่งชาติภูคาเนี่ยคือมันเป็นจุดสูงสุดของจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะให้ดูตรงจุดชมวิวด้วย โอ้สวยเลยนะครับ เป็นแบบ ผ่านป่าภูเขาแบบ สวยเลยอ่ะ ผมยังไม่เคยวิ่งมานะครับ เส้นนี้มาผมเคย มาสปันมาเนี่ยมา2 ครั้งแล้วอ่ะ แต่จะวิ่งเฉพาะเส้น ทางอีกทางหนึ่งตลอดเลยทางนี้ยังไม่เคยมาเลย แต่ตอนขึ้นอย่างนี้แนะนำให้ปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ผมว่าปิดแอร์ไปแล้วนะครับ เครื่องมันแบบจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมาก เราก็ขับเลี้ยงรอบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ครับตอนนี้เราผ่าน จุดสูงสุดมาแล้วนะครับผ่านจุดชมวิว1715มาแล้วนะครับ แล้วพอหลังจากเนี้ย ป้ายบอกไว้เมื่อกี้นะครับมันจะเป็นทางลงตลอดเลยอ่ะ แล้วผมถามเจ้าหน้าที่ไอ้ตรงจุดชมวิวมาด้วยเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปก็คือแบบลงอย่างเดียวเลยเป็นทางลงทางยาวนะครับ นี่ทางลงทางเขาโปรดใช้ความระมัดระวัง ทางลงอย่างเงี้ยมันจะอันตรายกว่าทางขึ้นอีกนะครับ ต้องแบบ ใช้เบรกอะไรระมัดระวังนิดนึงตอนนี้ผมปรับเกียร์ลงมาเป็นเกียร์ต่ำแล้วนะครับ นี่ต้นชมพู่ภูคาอีก1 กิโล แต่เราน่าจะไม่แวะนะครับเดี๋ยวเราก็จะขับผ่านลงไปเลยอ่ะ กลัวจะไปถึงตัวเมืองน่านเดี๋ยวกลัวมันจะมืดซะก่อน ก็เราก็จะขับผ่าน เลาะลงไปเลย โอเคครับเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆครับ นี่ตั้งแต่ผ่านจุดชมวิวมานะครับผิวทางถนนไม่ค่อยดีนะครับ สู้ฝั่งขาที่เราขึ้นมาจากบ่อเกลือไม่ได้นะครับฝั่งขาขึ้นมาจากบ่อเกลือจนมาถึงจุดชมวิวอ่ะ ผิวถนนจะดีกว่า ฝั่งนี้ผิวถนนจะขรุขระนิดนึงนะครับ นี่ดูโอ้มีรถสวนขึ้นมา ครับตอนนี้เราก็มาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ พอเราเลยจุดชมวิวตรงเมื่อกี้มาถนนมันขรุขระนิดนึงนะครับแล้วพอหลังจากนั้นมาก็ถนนก็โอเคแล้วนะครับก็ดีแล้วก็เหมือนกับฝั่งบ่อเกลือแล้ว อันนี้ก็เป็นทางแบบ ลงเขามาตลอดนะครับแล้วก็มีแบบบางจุดก็มีขึ้นเนินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผ่านป่าผ่านอะไรแบบร่มรื่นสวยมากนะครับ เหมือนแบบ
ใช่สวยมาก
ต้นไม้ต้นโตๆตรงนั้นเลยอ่ะต้นไม้ต้นสูงๆแล้วก็ภูเขาสลับซับซ้อนแบบสวยมากอ่ะ ผมว่ามันสวยกว่าไอ้เส้น1081ที่เราผ่านเมื่อวานอีกนะ หรืออาจจะแบบสวยคนละแบบกันแต่ทางนี้มันร่มรื่นมากอ่ะ อารมณ์เดียวกับประมาณเหมือนเราขับรถผ่านเขาใหญ่อ่ะจาก ปราจีนมาฝั่ง ปากช่องอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะครับมันเป็นแบบผ่านป่าแต่อันนี้มันต้นไม้ต้นสูงๆทั้งนั้นเลย นี่ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้วนะครับอยู่ขวามือนี่แหละ แต่เราไม่ได้เข้านะเราก็จะขับผ่านไปเลย หรือว่าแวะถ่ายรูปหน่อยไหมอะ
ไม่อยากถึงที่พักมืดอีก
โอเค ผ่านไปแล้วเราก็ผ่านมาเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวค่อยมาพักเดี๋ยวค่อยมาแวะใหม่ นี่วิวสวยมากครับมุมนี้นู่นดูที่เราต้องขึ้นไปนั่น นี่แบบโอ้โหเป็นถนนลอยฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่เขาจะมีป้ายเตือนตลอดนะครับว่าใช้เกียร์ต่ำ ทางลงเขานี่สำคัญมากเลยนะครับ ตอนขึ้นอ่ะมันยังเราขึ้นเกียร์ดีอะไรมันยังได้อยู่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนลงอ่ะต้องลงด้วยแบบต้องลงด้วยเกียร์ L เท่านั้นนะครับ เพื่อแบบเราจะได้ไม่ต้องเบรกรถเยอะ แต่มาได้ครับมาแบบผมว่ามันง่ายมันสบายอ่ะโค้ง ถึงมันจะเยอะแต่มันก็ยังโอเคนะวิวมันสวยอ่ะ
ทำไมแถวนี้สัญญาณไม่
นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราน่ะจะเป็น เขาเรียกว่าเขาพับผ้าเป็นโค้งพับผ้าเลยนะครับตรงเนี้ย3โค้งติดกันเลย ระยะทางลง6 กิโลเมตรนะครับ ยาวอ่ะลงทางยาว6 กิโลนะครับ ตอนนี้ผมปลดเกียร์ลงมาเป็นเกียร์ L แล้วนะครับ
No no
นี่พับที่1ไป ไม่ต้องรีบนะครับลงทางแบบเนี้ย ฟืดนี่ดูแบบหัก ลงแล้วหัก แล้วก็ปล่อยเลยครับเราไม่ต้องเบรกเราไม่ต้องเบรกเยอะ แล้วเราก็ปล่อยไหลมาให้เครื่องยนต์มันฉุดไหลไว้นิดนึงแล้วพอจะถึงโค้งก็ ค่อยเบรกฟืด นี่เบรกแล้วนะครับเบรกฟืด พอเข้าโค้งพ้นก็ปล่อยเลยตรงนี้ก็ปล่อยฟืดปล่อยไหลมา นี่ นี่อีกพับหนึ่งพับสุดท้าย ฟืด นี่ปล่อยไม่ต้องเบรกแล้วนะครับ แล้วพอลงเริ่มแบบทางลับๆเราก็ปรับเกียร์มาเป็นปกติ นี่ครับเป็นทางยังเป็นทางลงต่อเนื่องนะครับ นี่ดูแบบหัก แล้วพอเลยโค้งเราก็ปล่อย แต่เราต้องเลี้ยงปล่อยลงเลี้ยงรอบอย่ารอบเครื่องอย่าให้เกิน 3,000 นะครับทางที่ดีให้มันขึ้นให้เครื่องชะลอ พอจะถึง 3,000 แล้วค่อยเบรกช่วยไว้หน่อย
อะไร3,000เนี่ย
3,000 รอบต่อนาทีลูกรอบเครื่องยนต์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาถึงอำเภอ ปัวใช่ไหม
ปัว
อำเภอปัว
อำเภอปัวครับ
อำเภอปัวลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
ก็โอเคนะผมว่าโค้
ลงมาแล้ว
งมันก็
อีก 400 เมตร
ไม่ได้เยอะเหมือนเส้นนู้นนะเส้นนู้นแบบยังโค้งต่อเนื่องมากกว่า
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1256
ไอ้นี่ก็โค้งแบบแค่ช่วงสั้นๆนะครับ30ประมาณ30กว่าโล ลงมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดินทางต่อครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองน่านครับ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข12